สวัสดีครับพบกันในช่อง สร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ 15 มิถุนายนเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่ฝนตก หนักบ้างเบาบ้างนะ ใน 8 ชั่วโมงเนี่ย คิดว่าฝนตกไปสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็เลยไม่ค่อยได้งานเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกเอาประเด็นความคืบหน้างานก่อนนะครับก็คือฝั่งเนี้ยก็คือไล่ตี แบบข้างไปแล้วก็ยังไม่เสร็จนะจะต้องตีค้ำยันนี่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวคอนกรีตเทลงไปใช่ไหม มันมีน้ำหนักมันก็จะแบะออกมานี่นะครับก็เลยต้องมีไม้ค้ำยันอีกทีนะซึ่งอันนี้ตีแบบตีชั่วคราวไว้ก่อน จริงๆเมื่อเรา เขาเรียกว่าขึงเอ็นนะเพื่อ ตีแนวนะให้มันตรงแนวอย่างนี้นะครับตรงไปถึงว่าตรงตั้งแต่นู้นเลยนะครับตรงมาอันแนวเดียวกันให้ได้ก่อนแล้วก็ค่อยปรับนะปรับก็คือปรับให้มันเอ็นไปเอ็นมานะครับหรือว่าเข้าออกนะครับแล้วให้มันตรงเป็นแนวเนี่ยอันนี้เป็นงานที่เราจะต้องทำหลังจากนี้ก่อนเทนะครับ อันนี้ก็ไล่ทำมาเรื่อยๆนะส่วนฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยได้ทำนะวันนี้ เพราะว่าฝนตกนะครับแต่คิดว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย สอบถาม ดูแล้วนะครับเท่าที่ประเมินด้วยสายตาเนี่ย ก็น่าจะอีกประมาณ 6-7 วันเนี่ยถึงจะพร้อมนะในการเทคอนกรีต คอนกรีตนี้รอบนี้เอาไปเอามานี่เรากะว่าเทไปทีเดียวเลยนะ เทไปทีเดียวเลยทั้งหมดนี่นะ คราวเดียวไปเลยนะครับ น่าจะ ทั้งวันแหละเนาะ ก็กะว่าน่าจะเป็นวันอังคารที่ 22 หรือวันพุธที่ 23 นะถึงจะได้เทนะครับ คราวนี้ก็มาอัปเดตความคืบหน้าของ ประเด็นถัดไปนะครับเมื่อกี้เสร็จไปละ1ประเด็นนะเรื่องของความคืบหน้าของงานนะครับ ประเด็นถัดมาก็เป็นเรื่องของการทบทวนการออกแบบนะหรือว่า design review ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะต้องพูดถึงว่าไอ้คานเนี่ยมันเป็นยังไงนะเหล็กเสริมข้างในเนี่ยคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแท่งคอนกรีตนะสมมุติดูง่ายๆก่อนนะ ข้างหน้าที่เห็นเนี่ยเป็นแท่งคอนกรีตเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหล่อลงไปนะอย่างเนี้ยที่ผมพูดก็แปลว่าลึก40นะ กว้าง20อย่างนี้นะครับกว้าง20นะ เหล็กอันนี้เหล็กปลอกนะเหล็กปลอกก็คือเป็นเหมือนปลอกรัดเฉยๆนะไม่ได้ให้ความแข็งแรงอะไรมากมายแต่ความแข็งแรงมันอยู่ที่ตัวนี้ เหล็กเสริมนะก็จะมีอย่างอันเนี้ยบน2ล่าง2นะ อย่างอันนี้ก็บน3ล่าง2อย่างนี้นะอย่างอันนู้นก็เหมือนกันนะ บน3ล่าง2อย่างเงี้ยปกติก็จะเป็นประมาณแบบนั้น อย่างอันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าคานหลักนะคานหลักก็จะมี คานหลักก็คือเนี่ยคานที่มันเป็นคานหลักอยู่กับเสาเนี่ยนะครับ บน3ล่างอีก3เหมือนกันนะ3เหมือนกันนะแล้วก็มีตรงกลางอีกคาดกลางอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเขียนมาในแบบเรียบร้อยว่าทำแบบไหน หัวหน้างานนะจะควบคุมการทำงานให้เป็นแบบนั้นนะทีนี้ความลึกของคานนะอย่างเช่นตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นห้องน้ำมันจะลึกไม่เท่ากันนะอย่างเนี้ยคานหลักก็คือจะลึก60เซนนะแต่คานย่อยมันลึก20แต่ข้างบนมันเท่ากันนะ ดังนั้นอันนี้ก็ต้องยกขึ้นมาประมาณ20นะดูจากสายตาก็กะประมาณได้ว่าประมาณ20นะแต่จริงก็ต้องวัดนะติดเขาวัดเรียบร้อยแล้ว นะก็คืออย่างนี้ถูกต้อง อย่างนี้ครับทีนี้ประเด็นว่าเหล็กเสริมให้ความแข็งแรงเนี่ยนะครับก็จะมาดูตรงนี้นะครับ อย่างอันเนี้ยเดิมเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ อันนี้ ตรงเนี้ยมันเป็นคานเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่มีเสารับข้างล่างนะอย่างพวกนี้จะมีเสารับ เป็นคานแล้วมีเสา คานแล้วมีเสาเห็นไหมครับมีเสา
เดินลงไปเดินลงไป
แต่ว่าตรงนี้ไม่มี มันเป็นคานเฉยๆนะจากคลิปที่แล้วนะเป็นคานเฉยๆเลย มันก็จะมีเขาเรียกว่าคานยื่นตรงนี้ออกมารับน้ำหนัก แล้วไปแล้วก็พูด technical term ไปแล้ว cantilever นะคานยื่นรับตัวนี้เป็นตัวรับน้ำหนัก มีแค่นี้เองนะปกติมันก็ต้องยาวไปถึงนู่นนะเพื่อให้รับน้ำหนักที่เสานู้นด้วย แต่ว่าอันนี้มันไม่มีตรงนี้เป็นที่โล่งนะครับเหมือนอันนู้นนะก็จะยาวไปนู่นเลย อย่างนั้นไม่เป็นไรเนาะแต่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับเป็นคานยื่น เป็นคานยื่นนะยื่นมาแล้วก็น้ำหนักลงตรงนี้ นี่ก็เหมือนกันนะครับน้ำหนักลงตรงนี้ ก็เลยจากการทบทวนการออกแบบหรือว่า design review นี่นะครับเราก็บอกว่า ตรงนี้มันรับน้ำหนักอย่างนี้นะ กดลง ทีนี้ตัวที่รับน้ำหนักคือเหล็กตัวนี้เหล็กพวกนี้ข้างบนเนี่ยนะสามเส้นข้างบนเนี่ย นะครับจะรับน้ำหนักนะไอ้ปูนเนี่ยไม่มีความหมายอะไรนะครับในการรับน้ำหนักแบบนี้นะน้ำหนักโมเมนต์ดัดหรือว่าเฉือนลงแบบนี้นะครับปูนก็ถ้าจะมีความสามารถในการกดอัดอย่างเดียว นะก็เลยบอกว่าเหล็กเสริมพิเศษไปอีก2เส้นนะ นี่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เห็นตรงนี้ไหมครับอันนี้ข้างล่างเนี่ยเสริมพิเศษมาอีก2เส้น เสริมพิเศษมาอีก2เส้นนะหัวท้ายนะปกติก็จะเป็น ตรงนี้อย่างนี้นะครับ ทีนี้อันนี้อีกอันนึงนะก็อันนี้ก็ทำให้แล้วแต่ว่า เหมือนกันฝั่งนี้ก็เป็นคานยื่นเหมือนกันนะ นี่ยื่นออกมา ยื่นออกมานะครับตรงนู้นไม่มีเสานะไม่มีเสารับ ก็จะมีการเสริมพิเศษ เอาปกติก่อน ปกติก็จะมีแค่ข้างบนนะ ข้างบน3เส้น อันนี้ข้างล่างมี2เส้นนะเพราะเหตุว่าน้ำหนักเนี่ยมันรับแบบว่า เป็นแรงแบบนี้นะครับ ตัวที่จะรับน้ำหนักเนี่ยก็คือเหล็ก3เส้นนี้นะครับแต่ว่าเราให้เสริมพิเศษนะ คำว่าเสริมพิเศษเนี่ยเสริมตรงไหนนะก็เสริมส่วนบนๆเลยนะอันนี้เขายังไม่เสร็จนะ เสริมส่วนบนๆนะจริงก็อยู่ประมาณนี้เนาะ เขาจะมีระยะอยู่เพื่อให้มันกลายเป็น5เส้นนะอันนี้เสริมนะครับ นี่แต่ว่าก็จะเสริมหัวเสริมท้ายนะ เสริมหัวนี่ตรงนี้ครับเสริมท้ายแต่ว่า มันก็เหลือระยะอีกหน่อยหนึ่งนะประมาณเมตรกว่า2เมตรนะเขาก็เลยเอา ไม่ให้เสียเวลานะครับไม่ให้เปลืองไม่กี่เท่าไหร่ก็เลยยาวตลอดเส้นนะครับอย่างเงี้ย อย่างนี้คือเสริม ปกติ3ข้างบน2ข้างล่างอันนี้เสริมอีก2อย่างนี้นะครับอันนี้เอาเป็นสิ่งที่เรา ได้มาจากการทบทวนการออกแบบหรือ Design Review นะครับอันนี้เสร็จละฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้เสริมเรียบร้อยนะ แต่ว่าอันนี้ลืมนะไปตรวจดูแล้วยังไม่ได้เสริมเดี๋ยวก็ให้แย่นะแย่ ยังไม่ได้ปิดแบบนะก็เอาเหล็ก2เส้นแย่เข้าไป แล้วก็มัดผูกอย่างนี้นะ มันก็จะช่วยทำให้ข้างบนเนี่ยมีเหล็กอีกจาก3นะ3เส้นนี้นะ3เส้นนี้กลายเป็น5เส้น นะ5เส้นนะครับ มันก็จะช่วยให้ตรงนี้รับน้ำหนัก รับน้ำหนักที่กดลงมานะครับ นี่ก็มาตรวจสอบแล้วว่า ยังไม่ได้ทำอยู่แค่1อันนะอันนี้ทำแล้วนะทีนี้อีกอันหนึ่งนู่นที่เห็นนู่นนะครับ อันก็เหมือนกันนะนั่นเป็นคานยื่นเหมือนกัน นั่นน่ะตรงนั้นน่ะตรงที่ นี่คนงาน กำลังผูกเหล็กอยู่นะ เนี่ย ตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้ ตรงมุมนั้นไม่มีเสานะดังนั้นเนี่ย ก็น้ำหนักจะไปลงตรงนู้นนะมันเป็นคานยื่นเหมือนกันนะครับยื่นน้ำหนักจะลงแบบนี้โดนกดลงแบบนี้ไอ้ตรงนั้นก็จะทำแบบนี้เหมือนกันนะในแบบเนี่ยไม่มี ในแบบน่าจะมีแค่3นะข้างบน3ข้างล่าง3นะแต่เรา request ให้แบบเพิ่มอีก2นี่เห็นไหมครับ เสริมพิเศษอย่างนี้เรียกว่าเสริมพิเศษอีก2เส้น ฝั่งนู้นก็จะเป็นคานยื่นเป็น cantilever เหมือนกัน นะครับคานยื่นตอนนี้ยังไปไม่ได้มันไปลำบากนะมันเดินลำบาก ก็เท่านี้ก่อน ตอนนู้นกำลังทำอยู่นะซึ่งเวลาที่ทำใกล้จะเสร็จผมก็จะมาตรวจดูทีว่าได้ไหมเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะค่อนข้างจะสำคัญนะ สำคัญเลยทีเดียว นู่นนะนู่นนะนู่นนะนะ นู่นนะนะสำคัญเลยนะครับนั่นก็ต้องมีการเสริมพิเศษแบบนี้คำว่าเสริมพิเศษเดี๋ยวดูให้ดูใกล้ๆนะนี่ครับ นี่นะเสริมพิเศษ2เส้นข้างล่างนี้ ไอ้3เส้นข้างบนนี่ปกติตามแบบ2เส้นข้างบนมีปกติ นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหล็กรัดรอบ เหล็กเขาเรียกอะไรเหล็กปลอกแล้วกันเรียกเหล็กปลอกนะก็จะเป็นเหล็กกลมๆไม่มีอะไรมากมายแค่รัดให้มันอยู่ นะครับอย่างนี้ ครับ ศัพท์เทคนิคก็คือเป็นระยะ at เขาจะเขียน at sign นะแล้วก็ at เท่าไหร่ at 7.5 at 10 at 15 at 20ก็แล้วแต่นะอย่างนี้น่าจะเป็น15นะอันนี้อาจจะเป็น 7.5 หรือ 10 อะไรก็แล้วแต่นะแล้วแต่ตำแหน่งแต่ส่วนใหญ่คนออกแบบคนเดียวกันเนี่ยก็จะใช้ระยะที่คล้ายๆกันเหมือนกัน ทุกคานนะครับ ประเด็นวันนี้ก็ น่าจะจบเท่านี้นะครับวันนี้นี่เห็นบอกว่าจะต้องทำ OT กันนะชดเชยเพราะว่า ทำไม่เสร็จนะหมายถึงว่าฝนตกนะ ทำไม่เสร็จส่วนตรงนู้นเนี่ยเสร็จกันหมดละเหลือแค่ปรับแบบนะอันนี้ก็เหมือนกันนะ ทำเสร็จมาถึง มาถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ นะครับ ก็จะเหลือฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นถัดจากคานนี้เป็นต้นไป โอเค วันนี้เราก็จะอัปเดตกันเท่านี้ก่อนครับ